ขอเล็งแล้วเราก็อันไหนคือที่นั่งเนี่ยก็คืออันเนี้ยอันเนี้ยทุกท่านดูผมว่ามันไม่โดนแดดเลยถูกไหม ถูกไหมฮะโอเคออกไปก่อนเลย อันนี้กิ่งนี้กับกิ่งนี้ เอออันนี้มันซ้อนเอาอันนี้ออกไปก่อน อันนี้ไม่น่าโดนแดดอย่างนี้ถ้าอะไรอย่างนี้ท่านต้องคิดว่าต้นมันอันนี้ใบอยู่ข้างในไป ข้างในมันรกเดี๋ยวต้นไม้ไม่ชอบท่านก็ไล่ไปอ่ากิ่งนี้กิ่งซ้อนอ่าปลายมันซ้อนอันนี้ละเห็นไหมเอาออกซะ อ่าแล้วใบพวกนี้ท่านก็ไล่ไปเรื่อยๆ
ใครฟังแล้วรู้สึกเขิมพรุ่งนี้เสร็จกูแน่ กูจะไปแต่งจริง กรรไกรพร้อมครับยังไม่พร้อมพี่ชายมีขายไหมครับ พี่ชายกูไปไหนวะ
เห็นไหมอ่าอันนี้เราก็
อาจารย์ครับก่อนแต่งเรา
ไม่มั่นใจแล้วก็คีบใบทิ้งไปเรื่อยๆให้เขาดูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวภาพแล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นเลยว่าโอ้โหรู้นี้แต่งตั้งนานแล้วต้นไม้มันจะรู้สึกแบบอืม
จะ อาจารย์ครับก่อนก่อนแต่งเราควรใส่ปุ๋ยก่อนไหมครับ
อ่า ได้หมดถ้าสดชื่น
อ๋อ
เอาที่ท่านสะดวกได้เลยครับไม่เป็นไรนะฮะ
เราจะรู้สึกว่าเราเสียดายใบอ่ะมันอุตส่าห์เอามาตั้งเยอะให้กูแล้ว ก็ต้องเก็บมันไว้ใช่ไหมแม่ อ่า
ไม่ใช่ฮะไอ้ใบพวกนี้ไม่โดนแดดก็คือเสือนอนกินไม่ปรุงอาหารครับ คุณต้องเอามันทิ้งไปครับแล้วใบทุกใบต้องโดนแดด นะฮะใบทุกใบโดนแดดปุ๊บมันจะโตเร็วมาก อ่าเราคิดเราเราคิดผิดครับ
อ่ะเฮีย แม่เขาบอกวันวันกูไม่ต้องทำอะไรแล้ว
พันหนึ่งร้อยต้น ผมแต่งอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวทำจนไม่มีงานทำ นี่กี่ต้นครับเนี่ย โอ้ยงานเด็กๆนอนกิน
วันวันนั้นที่ที่แต่งของผมนี่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าต้นนะ ร้อยยี่สิบกว่าต้นเพราะว่าขุดบ่อเพิ่มมาจากร้อยสามสิบเลย วันนั้นวันเดียวเองนะ วันเดียว
มีลูกน้องช่วยวันนั้นมีลูกน้องช่วย
เฮีย เฮียเฮียคนเดียวประมาณครึ่งเปียง
เพราะว่าของนี้อ้ายมันไม่เคยแต่งมาเลยสามปี เนี่ยผมก็แต่งแล้วตอนเนี้ยแล้วถ้าลองดูตอนเนี้ยผมว่าแดดมันส่องถึงหมดแล้วต้นไม้มันรู้สึกโอ้โหกูไม่อึดอัดละ ถ้าเรานึกบ้านท่านอยู่อ่ะ อยู่แต่ไม่เก็บไม่กวาดเลย อ่า แล้วเดี๋ยวดูอันนี้มันแตกมานะมันจะหลั่นล้าออกมาค่อนข้างยาวเลย
อันอันนี้เป็นกิ่งกระโดงวะเหีย
กระโดงครับกิ่งกิ่งเดียว
กระโดง ปัญหาใครใครเจอมีปัญหาแบบกิ่งข้างไหมขึ้นมาเป็นใบพัดแล้วไม่วนสักที มีไหมครับ
อ่าไม่เป็นไรนะสมมติเป็นกิ่งข้าง
เอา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 นี้เลย สมมติอันนี้เป็นกิ่งข้างนะ
คีบ ห้าสิบเซนลงไปเลย เดี๋ยวมันจะตั้งมาเป็นกระโดงขึ้นใหม่เลยตั้งเป็นต้นใหม่เลย
ถ้าถ้าเป็นกิ่งข้างนะ
ไม่ไม่คิดแต่ย้อนลงไปเลยห้าสิบเซน
อ่า
แต่ถ้าต้นมันสูงอย่างนี้อาจจะคีบครึ่งต้นทิ้งไปเลยก็ได้ จริงๆเดี๋ยวมันเวียนกระโดงแป๊บเดียวเองกลมบล็อกเลย
กรณีที่ท่านปลูกกิ่งข้างแล้วมันยังเป็นใบพัดอยู่นะครับเดี๋ยวแนะนำว่าตัดลงมาประมาณสักห้าสิบเซนเดี๋ยวกิ่งที่มันขึ้นใหม่ๆมันจะวนเป็นกระโดงเอง นะครับ แต่อันนี้มันเป็นกระโดงอยู่แล้วไม่ต้องไปตัดมัน
อ่านี่กระโดงกระโดงคำว่ากระโดงคือกิ่งมารอบทิศเห็นไหม
อ่า โอเค นะครับ นี่
ใช่อ่ะเดี๋ยวถึงเวลาคืองี้ต้นทุเรียนอ่ะตอนนี้ จากดินขึ้นมากิ่งเนี้ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบเซน เดี๋ยวพออายุมากขึ้นกิ่งเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ละ มันมีการขยายข้อเด็กอาทิตย์แฮกอะหัวเข่าติดดินเลยอ่ะโตหัวเข่าก็ยืดส่วนนี้ก็ยืดส่วนนี้ก็จะกิ่งนี้ก็จะห่าง ตรงนี้ก็จะห่าง เซลล์ที่อ่อนก็จะห่างเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะยืดข้อเขาเรียกว่ายืดข้อ อ่ะอันนี้ถามว่าเอาออกไหมตอนนี้ถ้าอ่ะตอนนี้พี่นึกภาพผมเอาออกฟึบ ไอ้แหว่งเนี่ยแหว่งฟันหล่อเว้ยเฮ้ย
เฮียใช้คำว่าถกกระโปรง
แล้วทำไมอย่างเงี้ยเออแลดูเพราะฉะนั้นคำถามคือ คุณพี่จะแต่งแค่ครั้งเดียว แล้วไม่อะไรเลยเหรอ
พี่อย่าทำเหมือนผมเลยปีละครั้งอย่าทำเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ออก เดี๋ยว อีกหกเดือนมึงอาจจะโดนก็ได้ถ้ากิ่งนี้มันมาดี พี่มันแต่งทีเดียวไม่ไม่เสร็จ นึกภาพป่ะมันก็ต้องแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าอันไหนไม่มั่นใจทิ้งไว้อย่าอย่าอย่ารีบฮะไม่ต้องรีบ